สวัสดีครับ วันนี้พี่ลิงจะมาพูดถึงพิกาจูกันครับ พิกาจูเป็นสายพันธุ์ของโปเกมอนครับ โปเกมอนเป็นสิ่งมีชีวิตในบันเทิงคดี ปรากฏในวิดีโอเกม รายการโทรทัศน์ และภาพยนตร์แอนิเมชัน การ์ดเกมและหนังสือการ์ตูนนั่นเองครับ และเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทญี่ปุ่น The Pokemon Company พิกาจูออกแบบโดยอาซึโกะ นิชิดะ และตรวจทานโดยเคนซุงิโมริ พิกาจูปรากฏครั้งแรกในเกมโปเกมอนเรดและกรีน และต่อมาปรากฏในเกมโปเกมอนเรดและบลูครับ ซึ่งเป็นเกมแรกในชุดโปเกมอนที่วางจำหน่ายทั่วโลกเลยทีเดียวโอ้โหอันนี้พี่ลิงเคยเล่นด้วยนะ สำหรับเครื่องเกมบอยรุ่นแรกด้วยนะครับ มนุษย์จับและฝึกฝนพิกาจูเพื่อต่อสู้โปเกมอนตัวอื่นเป็นการแข่งขัน เช่นเดียวกับโปเกมอนสายพันธุ์อื่นๆครับ พิกาจูเนี่ยเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดตัวหนึ่งเลย เหตุเกิดเพราะว่าพิกาจูเป็นตัวละครหลักในอนิเมะเรื่องโปเกมอนนั่นเอง พิกาจูถือว่าเป็นตัวละครหลักและตุ๊กตาสัญลักษณ์ของแฟรนไชส์โปเกมอน และยังกลายเป็นสัญลักษณ์รูปแบบวัฒนธรรมสมัยนิยมญี่ปุ่น เมื่อช่วงหลายปีที่ผ่านมาด้วยครับ แต่ว่าวันนี้พี่ลิงจะพาไปพบกับพิกาจูพันธุ์ใหม่ มันไล่ล่าแล้วตามฆ่ากินพี่ลิงอีกต่างหากโอ้ยแล้วพี่ลิงจะหนีได้ไหมเนี่ย และดูเด็ดดูเด็ดเกตเดินช้าช้าติดพุงตลอดเลย ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะรอดไหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม A Very Hungry Pikachu นั่นเองเย้ อยู่กันใน Roblox เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะต้องมาหนีพิกาจูกันนะคะ ดูตัวพิกาจูที่เดินอยู่ไกลๆตรงนู้นแล้วนะคะ หน้าตามันค่อนข้างที่จะตลกมากเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าพี่ลิงพาเราโผล่มาที่เมืองนี้ได้ยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหนีมันกันเลยดีกว่า
ไปเลยพี่ลิงชอบปิกาจู
อย่าไปชอบมันเราต้องหนีมันโอ้โหโอเค ตอนนี้นะคะ เราเกิดตรงที่มันอยู่ค่อนข้างที่จะไกล อุ้ยมันกินใครอยู่ก็ไม่รู้ ไปเลยไปเลย
ไปเลยเกตอีกตั้ง110 กว่าวินาทีอ๋อแล้วพี่ลิงจะรอดไหมวะ ดูจากที่ตัวปิกาจูแล้วเนี่ยเราต้องไปข้างหลังมัน
โอเค ตอนนี้นะคะ มันกำลังไล่ล่ากินคนนู้นคนนี้อยู่ค่ะ <coughs> ซึ่งตัวเรานะคะ สามารถเดินหลบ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 มาอยู่ข้างด้านหลังมันได้ค่ะ โอ้โห คนนั้นก็วิ่งหนีเหมือนกัน
ว้าปิกาจูหันมา อย่าหันมาทางนี้ ไม่เอา เราไม่สนิทกัน พี่ลิงไม่สนิทด้วยหรอก เราไม่รู้จักนาย อย่ามา อย่ามาเลย อย่ามา
โอ้โห โอ้โห มันกินใครวะ
อ๋อตายแล้ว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 
โอ้มันตามคนนั้นไปค่ะ มันตามคนนั้นไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราโอเคค่ะ เราโอเค เมื่อกี้เหมือนเกตตายนะคะ เกตไม่ได้มองอะไรสักอย่างมองแบบ โอเค มันกำลังตามเพื่อนคนอื่นไปอยู่นะคะ
โอ้ยดูตาพี่ลิงดิตาปูดเลยค่อนข้างกลัวปิกาจูมากเป็นพิเศษ โอ้โหหน้าตามันน่ากลัว โอ้ยโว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 ้ย
เอ้ย อันนั้น baby ปิกาจูเหรอ เฮ้ย ลูกปิกาจูเหรอ
ไม่ ไอ้จะปะเจเฮ้ยลูกปิกาจูก็ออกมา
โอเค เหมือนมีอะไร baby ปิกาจูนะคะร่วงบัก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 ลงมาด้วยนะคะ
อะไรก็ไม่รู้ เราหนีก่อนแล้ว โอ้ปิกาจูกินใครเข้าไปอีกแล้ว อย่ามากินพี่ลิงเลย พี่ลิงไม่อร่อยหรอก
ทำไมพี่ลิงพาเกตมาอยู่ที่เมืองนี้
ก็ไม่รู้ว่านึกว่ามันจะปลอดภัยดูดีดูดีนึกว่ามันจะปลอดภัย
เอ้ย โอเคนะพี่ลิงตอนนี้นะอีกแค่15 วินาทีเองนะคะ
มันก็ไม่ปลอดภัยเป้าวะเกต
เอ้ย ปลอดภัย เชื่อเกตเถอะตรงนี้นะคะ ปลอดภัยแน่นอน เดินมาไม่ทันหรอก
จริงเหรอ
จริง เดินไปหาปิกาจูกันเลยไหมอีก2 วิเอง
ไม่ไปจะบ้าเหรอ
โอเค เรียบร้อยค่ะ remap นะคะ แล้วก็อีก 177 วินาทีอีกแล้ว
อีกแล้วทำไมเราต้องหนีมันอีกเรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆว้า แล้วปิกาจูมันอยู่ไหนบนโลกใบนี้
อ๋อ อยู่นู่นนะคะ ตัวสีเทา โอ้โห มีคนยิงได้ด้วยนะคะ แล้วมันก็ตายลงไปค่ะ ไหนปีนขึ้นไปดูซิ
ว้ายเกิดใหม่ มันเกิดใหม่แล้ว มันเกิดใหม่ ดูหน้าตามันดิ ดูหน้าตามัน มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวมาก โอ้โห เราเดินอยู่ยืนอยู่ดูตรงนี้ดีกว่านะ
เราสามารถคลิก shop นะคะ แล้วก็ซื้อของอะไรได้ ซึ่งตอนนี้ก็มี 135 point แล้วนะคะ เดี๋ยวเกดลองดูซิว่าเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะคะ มี weapon ด้วยนะคะ หรือว่าพวกอาวุธ อ่ะ ลองคลิกดู weapon ดีกว่านะคะ อันนี้นี่คืออะไร มันคือ เอ้า ขอโทษค่ะ เผลอกดไปโดนนะคะ มันคือน่าจะเป็นระเบิดนะคะ เราสามารถปาใส่ปิกาจูได้นั่นเอง เราเก็บไว้ก่อน
ไม่ไหวไม่ไหวเราก็โดดลงไปดีกว่า เราหลบอยู่หลังมันจะดีกว่านะ เชื่อพี่ลิงเถอะเดี๋ยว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 ว้ายว้ายมาถัดหน้ามามาถัดหน้ามาเราหลบมันก่อน เฮ้ยหน้าตามันไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะ เกดดูหน้าตามันดี
<laughs> เกดก็ว่าน่า โอ้โห กินใครเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แมปนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กพอสมควรเลย
เอาไงดี
เราต้องเดินหันหลังให้กับมันนะคะ ให้มันหันหลังให้เรา
ว้ายมันกินไข่อ้าปากกว้างมากอ้าปากก มากๆแล้วมันก็เดินมาทางนี้
อ๋อ มันเจอจุดหมายใหม่นะคะ คือนู่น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 เราไปหลบอยู่หลังมันนะคะ เราค่อยๆเดินถอยหลังไปหาหลังมันดีกว่า
ว้าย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 ปิกาจูอย่าทำอะไรเขาเลยเขาก็แล้วปิกาจู
<laughs> โอ้ย แล้วเราก็มาอยู่แถวๆเดิมนะคะ คือแถวๆนี้นั่นเอง ยิ่งเรามีชีวิตรอดนานเท่าไหร่นะคะ เงินเราก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเท่านั้นค่ะ โอเค เก็บว่ามันโอเคมาก ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่โดนปิกาจูกินเลยนะคะ
มาแล้วมาแล้วว้ายโดนกินเลย
<laughs> โอ้โห โดนกินไปแล้วนะคะ
พี่ลิงโดนกินไปแล้วเก๊ตลกเลย
โอเค
ว้ายมันตามมาอู้หูตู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 หูว้ายตูหูว้ายตูหูตูหู
ตูหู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 
แล้วมันก็จะมากินเราต่อเพราะเราเป็นเหยื่อคนต่อไปคนต่อไป ว้าย
โอเค โอเค ตอนนี้เนี่ยเราหนีได้แล้วนะคะ เราหนีได้แล้วนะคะ โอเค เราค่อนข้างไกล เราค่อนข้างไกลนะคะ เพราะแถวๆนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดเกิด ปิกาจูไปอยู่ตรงจุดเกิดเนี่ย <coughs> มันก็จะกินคนนู้นคนนี้ไปเลยอะ โอ้โห มันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้ว
ว้ายไปร้านแมคโดนัลล์หักๆร้านแมคโดนัลล์หักๆ ไม่ไหวเลยมันมาแล้วเกตมันมาแล้ว
มันอ้าปากกว้างมากเลยเนาะ มันอ้าปากกว้างสุดๆเลย อันนี้คือ map ใหม่นะคะ น่าจะ map ใหม่นั่นแหละ เพราะว่า เหมือนไม่เคยเห็นเลย
แมปใหม่มาอันนี้คืออะไรอ่ะ สวัสดีโอ้โหเพื่อนพี่ลิง สวัสดีเฮ้ยเพื่อนพี่ลิงเพื่อนพี่ลิงนายไม่กลัวโดนกัดเหรอไม่กลัวโดนโปเกมอนกินเหรอ อ๋อเล่นเกมจากมังกี้คิง <laughs> เฮ้ยสนุกเลยเออสนุกเลยวู้วู้
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวเรามองออกไปข้างนอกก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยพิกาจูมันอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเกสซูมออกเยอะๆเลยนะคะ อยู่ตรงนู้นเลย โอเค ตอนนี้เราก็ยังปลอดภัยอยู่ ปลอดภัยอยู่
เฮ้ยมันหันหน้ามาไม่ดีแล้วเกตไปดีไปดีแล้ว
โอ้โห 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 โอ้โห
เราได้ปืนแล้วโอ้โห
โอ้โห เลือดปิกาจูรีเลเวล 5 นะคะ เป็น 203,000 มันลดบ้างไหมกะ
เลือดมันลดบ้างไหมเนี่ย ว้ายยิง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 มันต้องรอ reload reload อย่ามาอย่ามาเราไม่สนิทกันอย่ามาอย่ามา ว้ายเราไม่สนิทกันนายอย่ามายุ่งกับเขาเลยกินดองกี้คิงไปก่อน
เพื่อนมีลิงไม่ใช่ไงให้กินเพื่อนหรือไง
กินมันไปก่อนเลยพี่ลิงไม่สนิทกับเพื่อนคนนั้นหรอกกินไปเลยเฮ้ยอย่าเดินมา ว้ายอย่าเดินมาเฮ้ยปิกาจูอย่าเดินมาเราไม่สนิทกันเว้ยบาย
จริงเนี่ยปืนอันนี้นะคะคิดว่ามันไม่สามารถยิงให้ระยะไกลๆอย่างนี้ได้นะคะเราสามารถยิงระยะใกล้ได้อย่างเดียวนะซึ่งถ้าเกิดเรายิงระยะใกล้เนี่ย เราก็จะโดนมันกินเลยไง
ว้ายมันตามมาโอ้โหเราไม่ได้สนิทกันนะปิกาจู อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเราไม่สนิทกับนายหรอกเฮ้ยคือมันไม่สนิทหรอกเฮ้ยเฮ้ยไม่สนิทไม่สนิทไม่สนิท ยิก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 ไม่สนิทหรอก
เอ๊ะ ทุกคนถือปืนช่วยกันยิงนะคะแต่ก็เหมือนมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะคะ
มาเลยจะยิงนายนี่จะยิงนายเลยจะยิงนาย โอ้โหมันกินใครเข้าไปอีกแล้วไม่ไม่อย่ามายุ่งอย่าไม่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 เลยไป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  ดูดูดูอย่ามาอย่ามาเลย อึบอึบอึบฮ่าฮ่า พี่ลิงปลอดภัยแล้ว นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ดูหน้ามันดิหน้ามันดิดูหน้ามันโอ้โห เราจะโดนมันกินแล้วค่ะทุกคนมันมาแล้ว
มาแล้ว ตาย พี่ลิงตายเลย
เอ้ยมันมาอีกแล้ว
ตายแล้ว
อ่าฮะตายหลายรอบเลยโอ้ยตายแล้วตายแล้วโอเคค่ะมาเกิดตรงนี้ค่อนข้างไกลจากปิกาจูมาก โอ้ยตายตายตาย
โอ้ยปิกาจูกดแล้ว ปิกาจูกดโอ้โห น่ารักจังเลย
น่ารักอะไรวะพี่ลิงเนี่ย
ก็มันน่ารักเหมือนกันนะดูเด็ดเด็ด
โอ้โห โอ้โหตัวแตกกระจาย
ว้าว
โอเคค่ะยังไงวันนี้เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย
โดดกินเข้าไปเลยแม่เลงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe กับพี่ลิงเยอะๆนะครับ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะบ๊ายบาย